กี่นูนน้อยหลายหลายพี่น้อง พุ้นน่ะ หาอยู่หากินนำป่าเฮา ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง นำต้นคูนต้นนี้พี่น้อง ตัวน้อย พอมีหลายอยู่พี่น้อง ตัวต่ำๆ ก็มีอยู่พี่น้อง พอได้กินอยู่ แมงเม่าก็หลายพี่น้อง กี่นูน นูนน้อยพี่น้อง หาอยู่หากินเฮาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง กี่นูนน้อย ไปป่นไปคั่วกินพี่น้อง สุดยอด